อาจารย์หมดแล้ว
โยมโอแล้วใช่ไหม
น้องโอปิดท้ายแล้วค่ะน้องแปมมาหรือเปล่าไม่ทราบเจ้าค่ะพระอาจารย์
ไม่มาถ้ามาก็ตะโกนแต่ไกลแล้ว
<laughs>
<laughs> โยมโอพร้อมหรือเปล่าโยมโอ
พร้อมค่ะ
พร้อมพร้อม หนังสือหน้าตาคู่ใหม่นะคานาชิวหานะ
ชาวนาชิวหาหนังสือหน้าร้อยเจ็ด
หน้าเท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แต่ทีนี้เขียนร้อยสิบแปด
หนึ่งเจ็ดแปด เจ็ดแปดหรือเจ็ดเจ็ด
เริ่มตั้งแต่หน้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ
อ๋อต้องเป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะ
ค่ะ
สันนิษฐานว่าไง เรียกว่าอนุโลมะในอนุโลมะปุจฉา สันนิษฐานคานา
จะเกิดค่ะ
จะเกิดในอนาคตก็ต้องเป็นภูมิไหน
กามภูมิค่ะ
กาม ปัจจุบันใครบ้างที่จะไปกามในอนาคต
มีสี่คนมีกามมีรูปมีอสันมีอรูปค่ะ
อืม สังสยาท่านแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ชิวหาจักไม่เกิดมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเพราะมันเป็นกามก็แปลว่าจักขาเออชิวหาก็
ก็จะเกิด
จะเกิดเหมือนกันเลยก็วิสัชนาว่า
อามันตาใช่ค่ะ
มันตานะ สรุปก็คือเนี่ยกามมีกามไปกามซ้ำใช่ไหม
ค่ะ
กามไปกามซ้ำก็แยกต่างหาก นอกนั้นก็รูปอสันอรูปไปกามก็แยกไปต่างหาก โอเคนะ
ค่ะ
อ่านได้เลย
อนุโลมปุจฉายัสสะคานายตนังอุปัชชิสติ ตัสสะชิวหายตนังอุปัชชิสติติ คานายตนะจักเกิดแก่บุคคลใดชิวหายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสัน
องค์
องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสกขบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในกามภูมิอีก สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนสามซึ่งกำลังเกิดและกำลัง
อืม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 
สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิและจะเกิดในกามภูมิ
สาธุ
สาธุค่ะ
อืม เดี๋ยวถ่ายทีเดียวเลยนะมันก็มันหน้าเดียวเนาะ ต่อไปต่อไปใคร
โอ้ต่ออีกอันนึงได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ มันเหมือนกันไหมล่ะ <laughs> อ่านเลยก็ได้มั้งนะ
ค่ะ
อ่าอ่านเลย
ปฏิโลมปุจฉายัสสวาปนะ ชิวหายตนังอุปชิสติตัสสะคานายตนังอุปชิสติติ หรือว่าชิวหายตนะจะเกิดแก่บุคคลใดคานายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ ใน องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในกามภูมิอีก สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิและจะเกิดในกามภูมิ สาธุค่ะ
เออ
เดี๋ยวขอ ถ่ายภาพแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงใส่เครื่องหมายนิดหน่อย <laughs>
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ ต่อไปโยมประภัยใช่เปล่า
เจ้าค่ะพระอาจารย์ จุดเทียนรอแล้วเจ้าค่ะ
จุดเทียนเลยนะ ไม่ธรรมดา
จุดเทียนรอเลยเจ้าค่ะ
อืม จุดเทียนนั่งรออ่ะ จุดเทียนนั่งรอนะ <laughs> อืม
องค์ธรรมะครบสามหมวดเลยสามกลุ่มเลยเจ้าค่ะ
มาครบเลยนะ
ครบเลยเจ้าค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อืม ปัจจนิกใช่ไหม
ปัจจนิกเจ้าค่ะ
หน้าหนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปดเอกสารหน้าสิบสามเจ้าค่ะ
อืม อนุปุสันนิษฐานคานาจักไม่เกิด
น่าจะไม่เกิด
ก็ต้องปัจฉิก่อนเลยใช่ไหม
เกิดก็มี เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ แล้วก็ภูมิที่เกิดไม่ได้มีรูปกับอรูปเจ้าค่ะ
รูปกับอรูปนะ นี่รู้แล้วไปต่อสังสยะท่อนแรกแต่ชิวหาจักเกิดมีไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่มีก็ขีดอามันตาไปใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อามันตาไป ส่วนองค์ธรรมเนี่ยปัจฉิสามเนี่ย ปัจฉิสามกามรูปก็รวมเป็นปัญจะไป อารูปก็เปลี่ยนเป็นจตุไป
ตุเจ้าค่ะ
เราก็แยกขาเกิดต่างหากขาปรินิพพานต่างหาก
เจ้าค่ะ
ส่วนไปรูปสองเนี่ย มันมีกามไปรูป กับรูป
กามรูปไปรูป
ใช่ไหม มันมีซ้ำเลยแยกต่างหาก
เจ้าค่ะ
ส่วนไปอรูปเนี่ยมีสาม
สามเจ้าค่ะ
ที่เราก็เพิ่มรูปเข้าไป กามรูปขาเกิดไปอรูปนะ
เจ้าค่ะ
นี่เพิ่มไปด้วยกามรูปขาเกิด ไปอรูปตรงนี้ก็ กามรูปสองขาไปอรูปเพิ่มกามให้หน่อย
รูป
เพิ่มกามให้หน่อย
ในเอกสารหน้านี้มีครบเจ้าค่ะ
นี่ครบใช่ไหมโอเคเลยแหละ ก็ได้เลยอ่าได้แหละเนาะ
เจ้าค่ะพระอาจารย์ อนุโลมปุจฉายัสสะคานายตนังนุปปัชชิสติตัสสะชิวหายตนังนุปปัชชิสติติ คานายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใด ชิวหายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดในจตุโวกาลภูมิปัญจโวกาลภูมิ อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวกาลภูมิปัญจโวกาลภูมิ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิด
อืม อืม ที่เหตุกะปุถุชนหนึ่ง ต้องเติมดิตรงนี้มันตกอยู่ใช่ไหม ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ผลสามนะ
ผลสาม
อืม เอาใหม่ติเหตุกะ
ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตาย ในกามสุคติภูมิเจ็ด และจะเกิดในรูปภูมิ แล้วจะปรินิพพาน ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิและจะเกิดในรูปภูมิอีกแล้วจะปรินิพพาน ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุตถฌานภูมิที่จะได้มรรคเบื้องต่ำ และจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน
และจะเกิด
ผลเสขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้า เว้นจตุตถฌานภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ผลเสขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตาย ในอรูปภูมิ และจะเกิดในอรูปภูมิภูมิใดภูมิหนึ่งอีกเว้นภูมิที่ต่ำกว่าแล้วจะปรินิพพาน สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ภาพแล้วค่ะ
สาธุ ต่อไป
เจ้าค่ะ
โยมนันทนา
โยมนันทนาค่ะ เจ้าค่ะ
อ่านเลยไหมเนี่ยเหมือนกันไหม
เหมือนกันเลยเจ้าค่ะ คงทำเหมือนกัน
เออ แล้วทำไมพระเจ้าท่านแสดงซ้ำอ่ะ
ก็ ก็อายตนะเปลี่ยนไงคะ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนสลับ
ก็นั่นสิมันเหมือนกันแล้วแสดงซ้ำทำไม
แสดงให้ครบนะคะ
ให้ครบแล้วยังไง
<laughs>
<laughs>
ไม่ทราบพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะ <laughs> ให้ครบคู่ค่ะ
เออใช่ทั้งอนุปุทั้งปฏิปุใช่ไหม
อนุอนุกับปฏิโลม
อืม
ให้ครบทั้งอนุทั้งปฏิ
ใช่ ถ้าเราพูดกันเองเราก็จะบอกเหมือนแล้ว
เหมือนกัน เหมือน เหมือนคู่ที่แล้ว
เออใช่ นะ ก็อ่านเลยสิใช่ไหม
เจ้าค่ะ ได้เจ้าค่ะ
โอเค
ปฏิโลมปุจฉา ยสวาปนะชิวหายตนังนุปัจฉิสติ ตัสสะคานายตนังนุปัจฉิสติติ หรือว่าชิวหายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใด คานายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสขาบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ อรหัตผลบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังปรินิพพาน ในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสขบุคคลสาม ของพระอาจารย์ไม่มี
อืม
ผลเสขบุคคลสาม อาจารย์ต้องเติม
อืม ได้อ่ะ
ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตาย ในกามสุคติภูมิเจ็ด และจะเกิดในรูปภูมิ แล้วจะปรินิพพาน ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสขบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิ และจะเกิดในรูปภูมิอีกแล้วจะปรินิพพาน ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ด รูปภูมิเก้า เว้นจตุชานภูมิ ที่จะได้มรรคเบื้องต่ำ และจะเกิดในอรูปภูมิ แล้วจะปรินิพพาน ผลเสขบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตาย ในกามสุคติภูมิเจ็ด รูปภูมิเก้า เว้นจตุตชานภูมิ และจะเกิดในอรูปภูมิ และจะแล้วจะปรินิพพาน ผลเสขบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิ และจะเกิดในอรูปภูมิอีก และจะเกิดในอรูปภูมิ
น่าจะ
ภูมิใดภูมิหนึ่ง
อีก
อีก
เว้น
เว้นภูมิที่ต่ำกว่า แล้วจะปรินิพพาน สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ จบแล้วสิใช่ไหม จบแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกันเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สัพเพสัตตาอเวราหนตุอภยาปชาหนตุอนีกาหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ
ปริหารันตุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะพระอาจารย์
สุขภาพ
ขอบคุณขอบพระคุณพระอาจารย์
สา
สาธุค่ะ
เจ้าค่ะ